ก็สวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับ ก็มีคำถามนะครับเข้ามามากมายว่า การใช้เครื่องมือนะครับใช้เพื่ออะไรนะครับ ก็คือใช้เพื่อแบบนี้นะครับก็คือ การที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า อย่างแปลงนี้เป็นแปลงของอาจารย์โรจน์นะครับที่
ครับผม
รอบใบจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลยเหยียบคันเร่งแบบสุดๆนะครับใส่ปุ๋ยต่อเนื่องสามครั้งนะครับ
อืม
แล้วใส่ยังไง เพราะว่าเราก็จะเจอปัญหาว่าไม่กล้าใส่นะครับ ใส่แล้วกลัวแบบมันเค็มกลัวใบไหม้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะมาแนะนำว่าเครื่องมือนะครับ ในการว่าเราจะตรวจสอบพวกค่าเกลือในดินนะครับ หรือว่าพวกสารละลายธาตุอาหารที่มันมีอยู่ในดินนะครับ ว่ามันเข้มข้นอยู่ที่อัตราเท่าไหร่มันเป็นอันตรายหรือไม่ต่อรากพืชนะครับ
อืม ครับผม
ก็เลยจะใช้ผมจะใช้อยู่สองตัวเนี้ยนะครับ นะครับ ใช้อยู่สองตัวเนี้ยนะครับ ก็อย่างตัวนี้เนาะมันแรมแรมเนาะน้องกล้องมันก็จะเหมือนแบบตรวจสอบได้เร็วเนาะแต่ตัวนี้มันจะมันจะ
ง่ายหน่อย ครับผม
detect ช้านิดนึงนะครับ
อืม
บางทีก็เสียบก็เสียบยากนิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะ เป็น multifunction นะครับเขาจะอ่านค่าได้
หลายค่าหน่อย
หลายค่าหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันดูนะครับ
อืมครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ถ้าที่เราจะ จะวัดค่านะครับ ผมก็จะมีการสอบเทียบก่อนนะครับ หรือว่า calibrate นั่นเองนะครับ น้ำยาที่ใช้ในการ calibrate เครื่องนี้นะครับ ผมจะใช้น้ำยาตัว อี ซี ตัว หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะครับ อ่าก็จะเป็น อ่าโอเค เป็นตัวนี้นะครับ อี ซี หนึ่งสี่หนึ่งสาม
หนึ่งสี่หนึ่งสาม โอเคครับ
ครับ นะครับ หน่วยมันเป็น ไมโครซีเมนส์นะครับ ต่อเซนติเมตรนะครับ นะครับ แต่ว่าค่าที่ ค่าที่เขาอ่านได้เนาะไม่รู้ว่าแสงถึงหรือเปล่าเนาะนะครับ หน่วยค่าที่เขาอ่านได้มันจะเป็นมิลลิซีเมนส์นะครับ
อืม
อ่าก็คือค่าที่อ่านได้ค่านี้นะครับ ต้องจับมาคูณพันถึงจะได้ค่าไมโครซีเมนส์
อืม ครับ
นะครับ อ่าทีนี้นะครับ <coughs> ในการสอบเทียบนะครับ ในการสอบเทียบเครื่องมือเนี่ย ผมก็จะจุ่มลงไปนะครับ จุ่มในแนวในแนวดิ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวขอวางที่พื้นเลยแล้วกันนะครับ จุ่มในแนวดิ่งนะครับ ในแนวดิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มือพยายามอย่าไปสัมผัสโลหะนะครับ อันนี้ค่าที่เขาอ่านได้น้องก้อง ค่าที่เขาอ่านได้นะครับ
อืม
หนึ่งจุดหกห้า เนาะ
หนึ่งจุดหกห้า
อ่าจริงๆถ้าข้างขวด ถ้าเราจับหารพันมันควรเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เนาะ
ครับผม
อ่าก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็มีการผ่านการการใช้บ้างนะครับดังนั้นการลงแปลงของผมทุกครั้งนะครับ ผมก็จะ calibrate นะครับ มันมีกลุ่มปุ่มเปิดนะครับ
กดหน่อย
ปุ่มโฮเพื่อเราอ่านค่าเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ผมยกออกมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ค่ายังค้างอยู่นะครับปุ่มโฮนะครับ
อืมอ๋อ
อ่าแต่ถ้าเรากดค้างนะครับ ปุ่มตัวนี้กดค้างเนี่ยมันจะเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ เป็น อ่าองศาฟาเรนไฮต์
อืม
นะครับ กดค้างใช่ไหมขึ้นตัว F
ครับ ครับ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราอ่านองศา C อยู่แล้วครับ
อืม
องศาเซลเซียสเนาะ
โอเค ปุ่มโฮเพิ่มเหมือนเปลี่ยนค่าต่าง
แต่ อ่า
ๆ ไปดู
ครับ hold slash temp นะครับอ่า นะครับ ทีนี้ด้านล่างเนี่ยเป็นปุ่ม cal นะครับ
ครับ
ก็คือการ calibrate นั่นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวนี้ขึ้นให้ดูเนาะอันนี้เป็นศูนย์เนาะ
อืม ครับ
นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับหนึ่งสี่หนึ่งสามก็คือจริงๆเขาจะต้องอ่านได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
ครับ
นะทีนี้เมื่อมันอ่านค่าได้ไม่ตรงเราก็ต้องกด cal ครับ ก็กดไว้สี่วินาทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ
แล้วก็ปล่อย
อ่าเขาจะขึ้นปุ่ม cal นะครับ
อืม
ตอนนี้ cal อยู่ที่สอง มันเกินไปก็กดลดลง นะครับให้ได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นั่นเอง
อืม กดค้างเลยครับ
กดค้างครับอันนี้ ศูนย์จุดเก้า ผมกดเกินเนาะ
อืม กดค้างเลย
อ่าเราก็กดค้างไปอย่างเงี้ยครับ จนกว่าจะได้ค่าจุดหนึ่งสี่หนึ่ง หรือกดปล่อยก็ได้ครับเพราะว่า มันจะเร็วเนาะ
อ
หรือกดืย้ำๆก็ได้นะฮะ
ม
อ่า หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
โอเค หนึ่งจุดสี่หนึ่งแล้ว
อ่าแล้วเราก็ปล่อยครับเขาจะกระพริบอยู่ประมาณสามครั้งนะครับ
อืม โอเค
อ่า
อันนี้คือ
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ก็คือการสอบเทียบเครื่องมือ
โอเค
อ่า
อันนี้ขึ้นไปกระพริบแล้ว
ครับ
ครับ คือเป็นหนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้
ครับอยู่ประมาณนี้แหละครับอ่าครับ
อ่ะถือว่าโอเคแล้ว
เพราะว่าหน่วยด้านสุดท้ายเราเราก็ไม่ได้อันนี้มากเนาะ
อ๋อ นี่ครับ
อ่า
นี่ก็หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
ครับมันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ อ่าแต่ถ้าหน่วยมันคนละหน่วยเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้ไมโครซีเมนต์อันนี้เป็นมิลลิซีเมนต์นะครับ
ครับ แสง
อ่า
โอเคครับ
อันนี้ก็คือ calibrate เรียบร้อย
อืมอ๋อคือ
นะครับ
คือหลังจากเราซื้อมาแล้วก็ควรที่จะ calibrate ใช่ไหมครับ
ใช่ calibrate แล้วก็ที่สำคัญเนาะ เราผมลงแปลงหลายแปลงเนาะผมก็ สอบเทียบเครื่องมือก่อนก่อนที่จะไป ไปลงนะครับ
อืม นะครับ
ทีเนี้ยมาดูนะครับว่าถ้า ดินตรงเนี้ยผมเชื่อว่าไม่ค่อยใส่ปุ๋ยแน่นอนแต่อาจจะมีปุ๋ยอะไรมาบ้างนะ นะครับอันนี้ที่ทดสอบที่หนึ่งนิ้วนะครับ เห็นไหม ไม่มีปุ๋ยเนาะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเลย
อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอ่ะที่สองนิ้วครับ
แทบไม่มีเลย
ก็ไม่มี
ไม่มี
สามนิ้ว
อ่ะ
ไม่มี สี่นิ้วครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีอ่าไม่มีปุ๋ยเนาะตรงนี้เนาะ ไม่มีปุ๋ยเนาะนะครับอันนี้ก็ทดสอบดูนะครับทีนี้มาดูว่าแปลงของ อาจารย์นะครับเขามีปุ๋ยไหมนะครับ ดูด้านนี้ก็ได้ครับ นะครับอ่าอันนี้โอเค ตีน้ำเรียบร้อย <laughs> ตีน้ำเรียบร้อยตีน้ำในทรงพุ่มนะเห็นไหมเพราะแปลงนี้ทำสารมาแล้วนะครับ
อืม
มีปุ๋ยหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ นะครับ
เสียบไปหนึ่งกี่นิ้วครับหนึ่งนิ้ว
อ่า อันนี้ที่หนึ่งนิ้ว
เสียบไปหนึ่งนิ้ว
โอ้ไมเนอร์ยังไม่ละลายเลย
หนึ่งนิ้ว
<laughs> ศูนย์จุดศูนย์สอง เนาะอ่าลึกลงสองนิ้ว
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งสาม สามนิ้วครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สี่นิ้วอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือปุ๋ยก็จะหมดแล้วแหละเพราะว่าอันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยก่อนทำสารหนึ่งอาทิตย์
ครับ
เนาะอันนี้เป็นเครื่องมือนะครับตัวนี้นะครับใช้ง่ายนะครับทีนี้ค่าที่ค่าที่จะ ดูว่า ต่ำสุดควรเป็นเท่าไหร่ในช่วงระยะ
อืม
ก็ก็ขึ้นอยู่กับระยะนะน้องก้องก็คือ ระยะที่เราแบบบูตต่อเนื่องเนาะ
ครับผม
เราบอกว่าไม่ควรต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับค่าที่อ่านได้ตัวนี้นะครับไม่ควรต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง นะครับถ้าเป็นประมาณนี้ ใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับถ้าเป็นช่วงทำใบ แบบฟื้นต้นเนาะศูนย์จุดสองแต่มากเท่าไหร่ล่ะนะครับ
อืม ครับ
ผมแนะนำว่าเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด
อืม
คือถ้าเทียบความอุดมสมบูรณ์ในดินเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้าเกินนั้นนะครับหนึ่ง หนึ่งกว่าหนึ่งขึ้นไปนะครับหรือสองบางคนเค็มถึงระดับสามระดับสี่เลยก็ ก็จะ พืชจะหยุดการดูดน้ำ
อืม
นะครับ หยุดเมื่อหยุดการดูดน้ำเขาก็จะหยุดการดูดซับธาตุอาหารไปด้วยเช่นกันก็คือรากเขาจะได้รับความเสียหายนั่นเอง
อา
นะครับ อันนั้นก็คือ ถ้าบางคนใส่ปุ๋ยเค็มเกินเนาะนะครับก็จะเกิดอาการใบไหม้อย่างที่บอกทำไมถึงใบไหม้ล่ะ
ครับ เออ
ก็คือ มัน พืชไม่ดูดน้ำ
ครับ
อ่าเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปมันเค็มเกิน
อืมนะครับผม
อ่าเนาะ
อันนี้ก็
อ่าอันนี้คือการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับชื่อตัว อี ซี แปดแปดศูนย์หนึ่ง
อืม
นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ
อีซีแปดแปดศูนย์หนึ่งนะฮะ
หา แปดแปดศูนย์หนึ่งอ่า
โอเค
รุ่นนี้เขาก็จะบอกอ่าอุณหภูมิในดินเนาะเมื่อกี้เราลืมพูดไปนะครับ อุณหภูมิในดินนะครับยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
อืม
เพิ่งลดเพิ่งลดน้ำไปนะครับมันก็จะอุณหภูมิจะยังไม่สูงมากนะครับอุณหภูมิควรอยู่ที่
ครับ อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ครับผม
นะครับมากสุดไม่ไม่ควรเกินสามสิบห้านะครับ
อืม
ถ้าสามสิบห้ารากเริ่มจะเสียหายแล้ว
ครับ
นะครับ โอเคอันนี้เป็นการใช้เครื่องมือตัว อี ซี วัดค่า อี ซี เนาะ
ไอ้ตัวเครื่องมือนี้จะใช้ตอนไหนนะครับอาจารย์
เอ่อในตอนที่เราจะจะดูว่าเราใส่ปุ๋ยถี่มันมันเค็มไหมอะไรเงี้ยน้องก้องเพราะว่า
ครับ
เอ่อบางบางที่ที่ไปลงแปลงหลายๆแปลงคือไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะใส่ปุ๋ยบอกว่า กลัวมันเค็ม
อืม
ครับกลัวเค็มปุ๋ยกลัวใบไหม้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเนี่ยชุดใบชุดเนี้ยนะครับบูตต่อเนื่องนะครับเหยียบต่อเนื่องเนี่ยจนได้ทำสารเลย นะครับเนี่ยชุดใบชุดเนี้ยนะครับ
อันนี้ก็เพิ่งทำสารไป
เนี่ยเพิ่งทำสารไปนะครับ ก็เหยียบคันเร่งต่อเนื่องสี่สิบวันนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัว อี ซี นะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าตัวอื่นอ่ะตัวอื่น <coughs> อันนี้เพิ่งไป ที่งาน เขาเรียกว่าอะไร พระโต๊ะกับ กับอะไรนะ กับกาญจนดิษฐ์เนาะ
ครับผม
อ่าสองตัวนี้นะครับ ก็สอบเทียบนะครับก่อนใช้งานนะครับ นะครับ การสอบเทียบอ่ะก็เปิดเครื่องครับอันดับแรกเปิดเครื่องเนาะเป็นเครื่องรุ่นเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้คือตัวที่เราไปให้
ตัวใหม่นะเนี่ย
อ่าทำเทสเลย <laughs> นะครับ
ครับ แล้วก็เอาจิ้มไป
อ่านะครับ
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดสี่ อ่าถ้าเป็นแบบเนี้ย
อันนี้มัน
ผมไม่ calibrate แล้ว
ใช้ได้แล้ว
อ่าเพราะอยู่ในกรอบของ หนึ่งจุดสี่ เนาะ
อ่าครับผม
อาจจะมี หนึ่งจุดสี่สาม บ้างนะครับ
ครับ
อันนี้คือเครื่องที่ แกะกล่องเลยนะครับแกะกล่องแล้วก็
แกะกล่องเลยอืม
แล้วก็ลองเทียบน้ำยาดูเมื่อเมื่อวันที่ ไปงานนะครับเขาก็ยังมีความเสถียรอยู่นะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นบางคนซื้อมาก็ บางทีใช้ได้เลยนะครับเหมือนเครื่องนี้นะครับก็เพิ่งแกะกล่องเมื่อโดยพี่ตามกับกาญจนดิษฐ์เนาะ
ได้เลย ครับ
อันนี้อีกเครื่องหนึ่ง นะครับอีกเครื่องหนึ่ง อ่า
โอเคในเกณฑ์นี้ก็ถือว่าโอเคไหมครับ
ถ้าเกณฑ์นี้ผมรับได้
อ๋อหนึ่งสี่สี่
นะครับแต่ถ้าไม่พอใจอยากตรงเป๊ะก็กด cal อย่างที่บอกนะครับ
calibrate กดค้างครับ
ก็กด calibrate ค้างไว้นะครับ สี่วินาทีแล้วก็ปล่อยเขาจะขึ้น cal
แคลโอเค
นะครับแล้วก็ กดลงนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กดลูกศรลง สี่หก สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง
โอเค
แล้วก็ ไม่ต้องกดอะไรครับปล่อยค้างไว้
ครับ
ดังนั้นก่อนใช้งานนะครับผมก็จะ calibrate ทุกครั้งเนาะเพื่อความแม่นยำของเครื่องมือนะครับ
ครับ
เครื่องมือจะดีไม่ดีขนาดไหนแม้กระทั่งเครื่องมือในห้องแลบเขา calibrate ทุกครั้งก่อนที่จะวัดค่านะครับ
อืม
อ่ะทีนี้ อีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องนี้นะครับเขาจะมาในกล่องแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็เขาจะให้มาก็จะมีน้ำยา ตัวสอบเทียบเหมือนกันตัว
เหมือนกันเลย
หนึ่งสี่หนึ่งสามเหมือนกัน
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
นะครับแล้วก็ เขาจะมีซอง สำหรับวัดค่า สอบเทียบค่า พี เอช ด้วยแต่ว่า
ครับ
ผมแกะใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเขาจะสอบเทียบ ไม่เหมือนกับเครื่องวัดน้ำทั่วไปเนาะนะครับ
ครับ
เขาจะมีค่าอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด
อืม
นะครับแล้วก็สิบนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยนะครับน้ำที่เรามาทำละลายนะครับเดี๋ยวผมแกะตัวอย่างซองแต่อันนี้เป็นของเครื่องวัดน้ำเนาะ นะครับ ตัวอย่างซองเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเครื่องพวกเครื่องมือวัดน้ำนะครับเขาจะมามาเป็นซองเหมือนกันเลยแต่ว่า จะเปลี่ยนอันนี้เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง เนาะนะครับก็แทนตัวนี้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวเครื่องวัดน้ำจะ หกจุดแปดหก
ครับ
นะครับแต่ว่าของเครื่องตัวนี้เขาจะเป็น เจ็ด
เจ็ดอืม
นะครับแล้วก็อันนี้ เก้าจุดหนึ่งแปด
อืม
แต่เครื่องตัวนี้เขาจะอ่านอยู่ที่ค่า สิบ
อืม
นะครับเขาก็บอกให้ไปทำละลายนะครับทำละลายที่อ่าสองร้อยห้าสิบ จะดีที่สุดทำละลายกับน้ำอะไรน้ำ อาร์ โอ
อืม
นะครับอันนั้นจะตรงเป๊ะเลยตามห้องแลบ
คือน้ำกลั่นใช่ไหมครับ
นะครับ น้ำ อาร์ โอ นะก็ไม่ใช่น้ำกลั่นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำหาน้ำ
อ๋อน้ำออกอ๋อ
อาร์ โอ ไม่ได้ก็พอใช้ก็คือน้ำกลั่น
อืม
ครับเป็นน้ำกลั่นนะครับ โอเคทีนี้ก็จะมาสอบเทียบ ตัวนี้ให้ดูนะครับ ทีนี้เปิดเครื่องนะครับเครื่องตัวเนี้ย เขาอ่านค่าอะไรได้บ้างหนึ่งเลยค่าแสงนะครับผมลองมือปิดแสงตัวนี้ดูเห็นไหมแสงลดลงไหม
แสงลดลงแล้ว
อ่าแสงลดลงนะครับ ตัวนี้เป็นค่า พี เอชนะครับอันนี้ค่า
ครับ
อี ซี เหมือนเครื่องตัวนี้เลย เหมือนเครื่องตัวนี้ค่า
อืม
อี ซี อันนี้บอกอุณหภูมิก็เหมือนเครื่องตัวนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเครื่องตัวนี้บอกอุณหภูมิอ่าบอกค่า อี ซี บอกอุณหภูมิ
ครับผม
ค่า อี ซี บอกอุณหภูมิเขาเอาค่า อี ซี มา convert เป็นค่าความอุดมสมบูรณ์ตัวนี้ให้
อ๋อ
นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นความชื้น
อืม นะครับ
นะครับด้านล่างบอกบอกความชื้นในดิน
ครับผม
นะครับทีนี้อ่ะ ผมสอบเทียบ ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าค่า อี ซี ก่อน อ่านะครับ อันนี้เป็นน้ำยาหนึ่งสี่หนึ่งสามเหมือนกัน
อืม
นะครับก็การสอบเทียบ ก็คล้ายๆกันครับ
จิ้มลงไปเลยอย่างงี้
จุ่มลงไปให้ให้สุดตรงเนี้ยเนาะ
ครับ
นะครับ ทีนี้นะครับ มันอ่านค่าได้ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหม หนึ่งจุดสี่หก โอเคอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
อ่าพอใจหรือยังถ้าไม่พอใจจะ calibrate ต่อก็ได้ อ่านะครับ calibrate ต่อ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ แต่โอเคครั้งนี้เรามาทำการทดสอบนะ เราก็จะมา calibrate ให้ดูทีนี้ให้กดมันจะมีเหมือนกันนะฮะเปิด มีปุ่มโฮสำหรับอ่านค่ามีปุ่ม temp กดค้างเพื่อเปลี่ยนอ องศาตัวนี้นะครับ
ครับ
ไม่เปลี่ยนเห็นนะ อ่าถ้าเรากดปุ่มโฮนะครับโทษทีปุ่มโฮ เขาจะอ่านค่าเนี่ยฮะเราออกยกออกมาเขายังค้างอยู่นะครับ
ครับ
อ่ามีปุ่มโฮนะครับ อ่าทีนี้ ปุ่ม ปุ่ม cal นะครับเวลาที่เรากดหนึ่งครั้ง มันจะกระพริบตอนนี้เขาจะกระพริบที่ค่า พี เอช กระพริบอยู่
อืม
อ่ากับปุ่ม cal อีกหนึ่งครั้ง เขาจะมากระพริบที่ เอ็ม เอส ละ
อืม
อ่าทีนี้เราจะ cal นะครับผมก็กดปุ่มค้างนะครับพอตัวนี้กระพริบแล้ว ให้กดปุ่มค้าง ก็คือสี่วินาทีเหมือนกัน แล้วก็ปล่อย อ่ะเอาใหม่นะครับถ้าไม่ได้เอาใหม่นะครับ กดปุ่ม cal ใหม่ให้กระพริบผมอาจจะช้าไปนิดนึง แล้วก็กระพริบเสร็จปุ๊บกดปุ่ม cal ค้าง อ่ะตัวนี้จำได้ว่าห้าวิห้าวิ อ่าโอเคปล่อยนะครับเขาจะขึ้น
โอเค
cal แล้วนะครับแล้วเขาก็จะกระพริบ เราก็ต้อง อ่าถ้ากดไม่ทันเอาใหม่
ครับ
อ่ากดไม่ทันเอาใหม่เนาะนะครับ เขาจะกระพริบ cal หนึ่งครั้งกระพริบที่ตรงนี้ อ่าให้มันมาเลือกหมวดก่อนนะครับแล้วก็กด cal ค้าง
ครับ
ห้าวิ แล้วปล่อย ขึ้น cal นะครับแล้วก็
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เนาะผมก็กดขึ้น ให้ได้เท่าไหร่เนาะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ
อืมสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เนาะ
ครับ
เพราะว่า อ่าค่ามันหนึ่งสี่หนึ่งสามเนาะ โอเค หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
ประมาณนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าได้นะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
โอเคตรงนี้
อ่ะได้แล้ว อ่ะ โอเค
อันนี้ใช้งานได้แล้ว
นะครับ อันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็ จะปิดฝาก่อน หก ถ้าหกก็ซื้อใหม่ <laughs> ก็จะมาสอบเทียบตัวค่า พี เอช นะครับ ค่า พี เอช อ่า จุ่มชืบ เขาอ่านได้เท่าไหร่ หกจุด หกจุดแปด
ครับ
อ่า ถ้าเราไม่พอใจ นะครับ คุณต้องอ่านได้เจ็ดสินะครับ เราก็กดแคลเหมือนเดิม กดแคล ให้ที่ พี เอช มันกระพริบเนาะ
ครับ
แล้วเราก็กดแคล ค้างไว้เหมือนกัน ห้า วินาที นะครับ แล้วเราก็ปล่อย อ่า ไม่ได้เอาใหม่ อาจจะจังหวะมันไม่ได้เนาะ ผมอาจจะทิ้งช่วงเวลานานเกินไป นะครับ อ่ะ เขาจะขึ้นเจ็ด
โอเค
อ่า นะครับ เขาจะขึ้นเจ็ดมาให้ อันดับแรกเขาจะขึ้นเจ็ดก่อน กระพริบค้าง อ่ะ ดังนั้นค่าตัวนี้อ่านได้เจ็ดแล้ว
ครับ
อ่า อ่านได้เจ็ดแล้ว โอเค
โอเค นี่ calibrate มันตรงเจ็ด
อ่ะ calibrate ตรงแล้ว
อ๋อนี่มันคือเจ็ดนะฮะ
ครับ เพราะนี่คือเจ็ดนะครับ ผมทำละลายไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ ส่วนการทำละลายทำยังไงว่าน่าจะมีคลิปก่อนหน้าเนาะเนาะ แล้วกล้องที่เราเคยทำไปแล้วเนาะ
ครับ
ในการทำละลายตัวนี้เนาะ โอเค เจ็ดแล้วเขาน่าจะไปอ่านค่าอยู่ที่สี่ ก็เดี๋ยวจะบอกว่ากดยังไงต่อ
อ่านี่ตรงและสี่
อันนี้ตรงนะครับ
ครับผม
ตรงที่เลขสี่เลยนะครับ จะ calibrate ก็ calibrate นะครับ หรือจะไม่ calibrate ก็ข้ามนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นตัวอย่างอ่ะ ผมจะ calibrate ให้ดูก็ได้นะครับ calibrate บ่อยไหม หรืออะไรเครื่องเสียไหม ไม่พังไหม ไม่เกี่ยว calibrate ให้ดูเลย
ปกติ
ครับ อ่ะ กดค้างแล้ว เรากด cal หนึ่งครั้ง มันก็จะกระโดดมาที่สี่ เห็นไหมครับ โอเคเนาะ อ่า โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ค่าที่สี่เรียบร้อยแล้ว สามก็คือค่าที่สิบนะครับ อ่านได้ตรงไหมนะครับ อ่า เก้าจุดหก อ่า อันเนี้ย อ่า
ครับต่อ
อ่า กดแคลเพื่อให้ตัว พี เอช กระพริบ
ครับ
อ่า กระพริบแล้วเนาะ นะครับ เรากดค้างห้าวิ กดแคลหนึ่งครั้ง อ่า กระโดดมาที่สิบ เห็นไหมฮะ โอเค สิบจุดศูนย์ calibrate เรียบร้อย
ครับผม
อ่า calibrate เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็พร้อมใช้งาน นะครับ พร้อมใช้งาน ที่ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ใช้เครื่องนู้นวัดก็เป็นค่าศูนย์เนาะ น้องกล้องเนาะ จุดตำแหน่งเดียวกันเลย
อืม เหมือนกันเลย
นะครับ ขึ้นค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่าเพจอยู่ที่เจ็ดจุด
ค่า พี เอชอยู่ที่ เจ็ดจุดหก แต่ว่าค่า พี เอช ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เขาจะ detect ช้านิดนึง
อืม ต้องรอหน่อย
ประมาณ ห้า นาที นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อ่า ความชื้นต้องได้เนาะ ความชื้นต้องได้ประมาณ อ่า ห้าสิบ ขึ้นไป อันนี้ความชื้นเขาติดอยู่ที่ ห้า ดวง ก็คือความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบ
ครับ
ครับ ความชื้นในดินอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม เขาจะบอกว่า ความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่มีปุ๋ยเลย
อ่ะ ทีนี้ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเราก็เตรียมปุ๋ยมา
ครับ
นี่ ผสมเอง
เก้า ยี่สิบสามสามสิบ
<laughs> อ่านะครับ ลองดูสินะครับ ใส่ปุ๋ยตรงนี้เนาะ อ่าใส่ปุ๋ยไม่ลดน้ำ ปุ๋ยขึ้นไหม นะครับใส่ปุ๋ยไม่ลดน้ำปุ๋ยขึ้นไหม จิ้มลงที่แม่ปุ๋ยเลยครับ ขึ้นไหมน้องก้อง
ไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่ขึ้นเนาะ อ่ะทีนี้ เราก็ ลดน้ำครับ ใส่ปุ๋ยต้องลดน้ำอ่า ถ้าตีน้ำมากปุ๋ยจะ ลอยไปกับน้ำไหม ถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุอ่ะเนาะ ลอยไหม ประมาณนี้ก่อน ปุ๋ยละลายไปเล็กน้อย นะครับทีนี้มาสอบมาวัดค่า อี ซี ดู ชึบ
อือหือ
อ่าอันนี้ที่ระดับ หนึ่งนิ้ว
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งแปด
โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย
นะครับ อ่า ก็ถือว่าปุ๋ยยังไม่ลงนะครับ
ครับ
สองนิ้วลงไหมไม่ลง สามนิ้วไม่มี
ไม่มี
สี่นิ้วไม่มี
ไม่มีเลย
นะครับเครื่องตัวนี้ก็คงวัดได้ค่าเช่นเดียวกัน
แต่มันก็เริ่มลงแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
ศูนย์จุดสี่ห้า
ศูนย์จุดสี่ห้า
อ่าอันนี้มันเริ่มลงแล้ว
นี่ก็นี่
นะครับ
ผิวดินเหมือนกัน
อ่าผิวดิน นะครับ
อ่าผิว
อันนี้ก็ศูนย์อ่าก็ขึ้นเหมือนกัน อ่า ศูนย์จุดสาม กว่า โอเคเนาะนะครับ
นี่
มันก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยยังไม่ละลายนะครับปุ๋ยยังไม่ละลายเลย
ครับ
นะครับทำยังไงจะปุ๋ยจะจะละลายเร็ว <laughs> อะไรอัดน้ำเข้าไปอีกครับ เอาเอาน้ำลงเอาเม็ดปุ๋ยลงนะ นี่ นะครับลดน้ำให้ชุ่ม ให้ชุ่มโชคนะครับ ค่า อี ซี ขึ้นไหมนะครับ โอ้ศูนย์จุดเท่าไหร่ของกล้อง
ศูนย์จุดแปดเจ็ดครับ
ศูนย์จุดแปด
อือหือ
อ่าเต็มที่ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
อ่าปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ใส่ขนาดนี้ไม่ร้อยก็ไม่รู้จะว่าอะไรครับ
อ๋อ คือหลังจากใส่ปุ๋ยก็ต้อง
อ่า
คือรดน้ำให้เพียงพอ
ลดน้ำให้เพียงพอนะครับ อันนี้ขึ้น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด
อ่านี่
แล้วเห็นไหม
เห็นไหม
ถ้าขึ้น ศูนย์จุดแปด ตรงนี้จะขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องกล้อง ก็คือ
อืมเราเป็นศูนย์จุดเก้าแล้ว
ความอุดมสมบูรณ์คือเต็มร้อย
เออ
ก็คือเค็มปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ
เออ
ศูนย์จุดเก้า ตัวเนี้ยคือไม่ใช่เค็มหรอกก็คือพอดีพอดี
อืม พอดีแต่ว่า
คือเต็มร้อย แต่ว่าถ้าผมแนะนำสำหรับทุเรียนอ่ะผมเอา ศูนย์จุดหก
อืม
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด พอแล้วก็คือความอุดมสมบูรณ์ให้อยู่สักประมาณ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เพราะทุเรียนมันเป็นพืชรากตื้นแล้วก็ เราไม่มั่นใจบางทีคนหว่านปุ๋ยไม่ไม่ทั่วไม่ทั่วกันเนอะเพราะว่าบางจุดอาจจะเค็มเกินไปอย่างเงี้ยครับรากพืชเขาอาจจะเสียหายเนาะ
อืม
นะครับอ่าก็เลยแนะนำว่า ถ้าคุณเคยหว่านปุ๋ยแบบปกติอยู่แล้วนะฮะลองไปวัดค่าดูนะครับว่าอ๋อที่เราเคยใส่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ นะครับอันนี้ ศูนย์จุดห้าสี่ อะไรประมาณนี้
อืม
ใช้ได้ครับ
ครับ
ลงไปหรือยังสองนิ้วสองนิ้วยังไม่ลงเห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยครับดังนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราลดน้ำน้อยเป็นไงครับ เค็ม
ครับ
ดังนั้นต้องตีน้ำให้เพียงพอนะครับ ตีน้ำให้เพียงพอสำหรับการใส่ปุ๋ยเนาะนะครับ
ครับ
ถ้าน้ำน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะเค็มอยู่ที่ระดับหนึ่งนิ้ว
ครับ
อ่าแล้วรากทุเรียนก็จะเสียหายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเฉลี่ยน้ำนะครับ ให้ให้ปุ๋ยเนี่ยมันเฉลี่ยในในดินให้ให้มากที่สุด
ครับ
นะครับ ดังนั้นไม่เค็มครับ
ไม่เค็ม
คนที่บอกว่าเค็มปุ๋ยส่วนใหญ่แล้วลดน้ำน้อย
ครับ
อ่าลดน้ำน้อยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆในการใช้เครื่องมือเนาะนะครับ
นี่ไปหนึ่ง
อันนี้ขึ้นหนึ่งเลยถ้าเปียกเนาะ หนึ่งจุดสามเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็ลงไปลึกๆนะครับ เห็นไหมครับ
ลดลงไปเรื่อยๆ
มันก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็คือการติดตามนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าถ้ามีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับ อ่า โอเค ถ้าท่านใดมีคำถามตรงไหนก็ อ่าสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวน้องก้องจะขึ้นไลน์ไว้เนาะ
ครับผมโอเคครับ
นะครับ โอเค อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ การคาลิเบตแล้วก็การ วัดค่าการติดตามปุ๋ยนะครับ กี่วันแล้วปุ๋ยลดลงนะครับ แล้วเราก็จะได้สภาพใบนะครับ
สภาพต้นสภาพใบแบบนี้
แบบนี้นะครับพอต้นสำหรับการทำสารแน่นอน ส่วนในเรื่องของอ่ารอบฤดูกาลถัดไป เรามีสูตรในการฟื้นต้นและเรียบร้อย
ครับผม
นะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรให้ให้เราพร้อมก่อนเพื่อน
โอเคครับ
เนาะน้องก้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่รอติดตามนะนะครับงั้นวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ